สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ดิฉันอาจารย์จิรานะคะ วันนี้ได้เป็นพิธีกรรับเชิญนะคะ เพื่ออาจารย์ดานิก้ามาโปรโมทวิชาที่ท่านจะสอนนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์สอนวิชาอะไรคะ
อ่าเดือนหน้าเราก็จะสอนวิชาตะเกียบโหรนะคะ เป็นวิชาเก่าแก่เลย
โอ
เราจะใช้ตะเกียบเนี่ยในการพยากรณ์นะ
้
ไม่ได้เอามากินก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ
แต่ตะเกียบเนี่ยเราเปิดดวงชะตาของลูกค้าได้ตลอดชีวิตเลย
สีสันสวยนะเนี่ยคะอาจารย์
ค่ะนะสวยเหมือนอาจารย์แหละนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะคะ ทีเนี้ยบางคนอยากจะปูดวงชะตาแต่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดตัวเอง
อื
เราใช้ตะเกียบเนี่ยแหละเป็นการเสี่ยงทาย
ม ทายได้ทุกเรื่องไหมคะอาจารย์
ทุกเรื่องเราเจาะทุกๆเรื่องเลยตั้งแต่ลักษณะนิสัย
อืม
การเงินความรักสุขภาพโชคลาภแล้วก็ทายดวงจรด้วยว่าในรอบวันเกิดรอบเนี้ย
อ๋อทายดวงจรได้ด้วยต้องใช้วันเดือนปีเกิดไหมอาจารย์สาธิต
ไม่ต้องเลย
โอ้
นะคะ
สบายเลยค่ะอย่างนี้เอาไปประกอบได้เลยนะเนี่ย
นะลักษณะ ลักษณะเนื้อคู่หน้าตาเป็นไงถามตะเกียบตะเกียบยังตอบได้เลยนะคะ
ตายแล้วสนใจค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราต้องดูให้อาจารย์พีทกันเนาะ
อ๋อได้ค่ะเอ๊ะอาจารย์แล้วอันนี้จะอาจารย์จะมาสอนเนี่ยในเดือนไหนคะเดือนพฤศจิกาหรือว่าเดือนนี้คะ
ค่ะ พฤศจิดีกว่าค่ะ
วิชานี้
เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะพฤศจิกายนนะสอนทุกวันพุธ
อ๋อ ค่ะ
นะคะ วันพุธที่หก สิบสาม ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ค่าเรียนเท่าไหร่คะอาจารย์
หนึ่งพันเก้าร้อยเท่านั้นค่ะนะเรียนจนจบ
เรียนทั้งหมดสี่ครั้งใช่ไหมคะ เรียนเดือนเดียวจบ
ใช่ค่ะ
โอ้งั้นสบายเลยนะคะเนี่ย
ช่วงช่วงบ่ายนะ บ่ายสองถึงสี่โมงเรียนครั้งละสองชั่วโมงนะคะ
ค่าเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ
อาจารย์มีเบอร์ติดต่อไหมคะ ถ้าว่ามีคนสนใจขอเบอร์โทรอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกสี่ เจ็ดเก้าห้า หกหกหกสองค่ะ
หรือโทรมาที่สมาคมก็ได้ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง แต่ถ้าให้สะดวกก็คือโทรเข้าเบอร์อาจารย์เพื่อจะได้ทราบรายละเอียด มีอะไรที่ต้องการถามเพิ่มเติม ทีนี้ว่าหลายๆคนคงอยากจะทราบว่า เอ๊ะ แล้วตะเกียบมันจะดูดวงได้ยังไงนะคะ เอ๊ะ อาจารย์จะจะสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โชว์ให้กับคนที่สนใจหรือท่านผู้สนใจว่าดูยังไงตะเกียบ
อ่า
อ่ะ
ทีนี้ปกติเนี่ยตะเกียบอ่ะจะต้องให้เลือกหลายอันเลยเพราะว่าปูพื้นดวงชะตาทั้งหมดแต่ว่าอ่าเวลาตอนนี้อาจจะมีจำกัดก็เดี๋ยวให้อาจารย์พีทถามที่อาจารย์อยากรู้มาดีกว่าเอาทีละข้อเลยนะคะ
อ่าได้ค่ะ ยังไงอ่ะอันดับแรกขอสุขภาพก่อนแล้วกันนะคะ หน้านี้มันจะปลายฝนต้นหนาวซะแล้ว
ได้ค่ะอ่ะสุขภาพ
อ่าสุขภาพเป็นยังไงคะ
สุขภาพปีนี้เป็นยังไงอ่ะหยิบ
มองมองได้ไหมคะ
ไม่มองดีกว่าเดี๋ยว
อ่าไม่มองไม่ต้องเลือกนะคะ เอาตามนี้ค่ะ
โอ้โห
เป็นไงคะ โอ้โห ดำมืดมาเชียว
สุขภาพระวังกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตัวแล้วก็จากการเดินทางบ่อยพักผ่อนไม่เพียงพอจะเป็นบริเวณศีรษะด้วยนะคะเนี่ย
โอ๊ยถ้าถ้าตอนนี้ที่เป็นอยู่ก็คือปวดกล้ามเนื้อเพราะเดินทางบ่อยจริงๆค่ะอาจารย์
ค่ะ นะแล้วก็จะมีปวดศีรษะแล้วเกี่ยวกับสายตาระวังนิดนึง
อ่า อ่าสายตานะคะสายตานี่ก็ด้วยความสูงวัยก็เริ่มแล้วค่ะใช่ค่ะ
นะคะ นะมันเหมือนมีเรื่องเครียดมีตึงเครียดบ้างอะค่ะ
เอ่อที่ผ่านมามีค่ะตอนนี้โอเคค่ะเคลียร์
เนาะเดี๋ยวต้องรีแลกซ์ต้องเราต้องไปร้องคาราโอเกะกันจะได้หายเครียดเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ค่ะอันไหนอีกอีกอันหนึ่งซิ
อ่ะถามได้เลย
คำถามยอดฮิตของอาจารย์อาจารย์ดานิก้าทราบไหมคะคำถามไหนยอดฮิตของอาจารย์จิลา
เนื้อคู่จะเป็นยังไง
อ่ามาต่อค่ะ
เนื้อคู่อาจารย์พีทเป็นคนยังไงอ่ะ
ค่ะมาอ่ะอีกคำถามนี้นะ
โอ้ดีนะได้หยิบสีขาวเมื่อกี้ลุ้นเลยกลัวหยิบสีดำขึ้นมาโอ้
<laughs> บริสุทธิ์ค่ะบริสุทธิ์
ค่ะ สีเนี่ยสีขาวเป็นสีแม่ชี
ตาย
คิดว่ามีคู่ไหม
ไม่มีค่ะ
มีคู่ช้าเพราะอาจารย์พีทแกใจบุญมัวแต่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ถ้าได้เนื้อคู่จะได้คนลักษณะอ่อนโยนใจดีนะคะลักษณะโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะ
อ่า อืม ค่ะ
แล้วก็พูดง่ายๆอาจจะมีคู่เป็นผู้หญิงก็ได้นะดูทรงแล้วอะนะคะ
อ๋อนั่นนะคะ
เป็นผู้ชายที่คล้ายๆผู้หญิงเอางี้ดีกว่าหรือจิตใจอ่อนโยนเหมือนผู้หญิง
โอ้ เดี๋ยวลองดูนะคะมีไหมเนี่ย
ลองดูเนาะ
ลองดูค่ะ
นะ
แต่ถ้าบอกว่าเป็นเป็นเป็นตะเกียบแบบแม่ชีก็คงจะหาคู่ยากนะคะ
มีคู่ยากนิดนึง
อ่า
นะแต่มีถ้าได้มีได้เจอคนดีคนมีศีลธรรมแล้วก็ลักษณะอ่อนโยนเหมือนผู้หญิงตาหวานๆหน่อยลักษณะไม่อ้วนด้วยนะคะ
สงสัยจะรักตัวเองนะคะตาหวานๆเนี่ย
นะคะ
<laughs> โอเคค่ะยังไงแล้วถ้าหลายๆท่านเนี่ยสนใจน่าเรียนมากนะอันนี้ขออนุญาตจับได้ไหมคะ
จับได้เลยค่ะจับเลย
อันนี้เนี่ยจะบอกว่าวิชานี้น่าเรียนนะคะและเป็นวิชาที่น่าสนใจซึ่งเท่าที่เมื่อกี้อาจารย์ท่านพยากรณ์มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงอย่างเช่นเรื่องเจ็บป่วยขณะนี้นะคะก็เกี่ยวกับกล้ามเนื้อเพราะตัวเองก็เดินทางเยอะนะคะน่าสนใจน่าเรียนอาจารย์คะถ้ามีท่านที่สนใจขอรบกวนเบอร์โทรอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าห้าหกหกหกสองหรือทัก Facebook ก็ได้บางทีโทรมาไม่รับไงกลัวมิจฉาชีพ Facebook อาจารย์เป็นภาษาไทยชื่อดานิก้านะคะดอเด็กสระอานอหนูสระอีกอไก่ไม้โทสระอาดานิก้าแล้วก็เว้นวรรคพยากรณ์เป็นรูปนกฮูกใส่แว่นดานิก้าพยากรณ์
ค่ะ
ทักได้
สอนวันไหนบ้างนะคะขอทวนให้ให้หลายๆท่านทราบอีกครั้งหนึ่งเดือนไหนวันไหนนะคะราคา
สอนทุกวันพุธในเดือนพฤศจิกายนค่ะสี่สัปดาห์วันที่หก สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด บ่ายสองโมงถึงสี่โมงค่ะสองชั่วโมง
โอ้สองชั่วโมงนี่แน่นๆเลยนะคะ
นะ
แล้วจบไปแล้วนี่คือพยากรณ์ได้เลย
ใช่ค่ะเราเรียนความหมายเสร็จเรียนภาคพยากรณ์การทำนายดวงเปิดดวงในแบบต่างๆแล้วก็จะเอาดวงของนักเรียนเนี่ยมาเป็นดวงครูเลยเราจะได้ดูดวงตัวเองด้วยตะเกียบพื้นดวงทั้งชีวิตแล้วก็ดวงจรในรอบวันเกิดรอบนี้เลยนะคะ
อืมน่าสนใจนะคะ น่าสนใจนะคะหรือว่าท่านใดที่อยากจะทราบรายละเอียดนะคะเกิดอาจารย์ยังไม่ได้สะดวกอาจารย์ท่านงานเยอะเหมือนกันโทรเข้ามาที่สมาคมสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ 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 เก้าหนึ่งสองสอง นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า อาจารย์คะ ถามนิดนึงนะ ค่าเรียนนี่คือ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมีค่าอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย จะเป็นค่าค่าเรียนเฉยๆแต่ว่าอุปกรณ์ให้แต่ละท่านเนี่ยไปหาซื้อตะเกียบเอาเอาให้หลากหลายสีแต่อาจารย์แนะนำว่าให้เป็นเลขมงคลอย่างเช่นมีตะเกียบยี่สิบสี่อันก็คือสิบสองคู่จะเป็นยี่สิบสี่ก็ได้สามสิบหกก็ได้สี่สิบสองก็ได้
อ่า อืม
นะคะให้มันเลขเป็นมงคลเนาะนะคะให้ให้เอามาเอาหลากหลายหลากหลายสีเลยนะจะมีแบบมีลวดลายได้ยิ่งดีเลยเราอ่านตามแบบตามลายทุกอย่างเลย
โอ้ตามใจชอบเลย
นะคะไปซื้อเอาเองเลยตะเกียบตามร้านต่างๆไดโซอะไรตะเกียบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลือกที่ชอบ
ค่ะ
แต่มีนักเรียนรุ่นเก่าที่ซื้อตะเกียบแล้วมาทาสีเองนะก็ดีนะทาสี
ศิลปะดีค่ะศิลปะดี
นะทาเองได้เลย
ยังไงก็ขอฝากวิชานะคะ ตะเกียบโหรเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ดานิก้านะคะ สนใจก็เบอร์โทรตามที่ท่านแจ้งไว้ และทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์เรานะคะ ยังมีการสอนอีกมากมาย เช่นโหราศาสตร์ไทย ไพ่ฮินดู ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล หรือแม้แต่เจ็ดตัวสี่ฐานนะคะ การลงทองศาสตร์โบราณต่างๆนะคะ ซึ่งจะต้องประยุกต์ใช้ร่วมกับโหราศาสตร์ มีเยอะแยะมากมาย สนใจวิชาไหนโทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง และยังมีนักพยากรณ์ซึ่งเป็นระดับอาจารย์นะคะ ที่จะประจำที่สมาคมนะคะ วันละสองคนนะคะ มีทั้งเจ็ดวันเลย ด้วยราคาย่อมเยาเท่าไหร่นะคะอาจารย์
สามร้อยบาทค่ะ
อ๋อ สามร้อยบาทนะคะ แล้วดูกันแบบว่าระดับอาจารย์ท่านดูให้ทั้งนั้น สนใจติดต่อเข้ามาได้เช่นเดิมค่ะ หรือจองคิวหากมาไม่สะดวกที่ว่าจะมาที่สมาคม เป็นการออนไลน์ได้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ค่ะ โทรจองคิวออนไลน์ดูดวงเช่นกันค่ะ
ฝาก ฝากลูกเต๋าวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า อาจารย์คะ แล้วเห็นอาจารย์บอกว่าในเดือนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
จะมีการเปิดลูกเต๋าพยากรณ์ รบกวนอาจารย์โปรโมทนิดฝากบอกไว้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเอ่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตรงกับวันวันอาทิตย์นะคะ
ตุลานะ
อ่าตุลาเดือนนี้เลยนะคะจะเปิดสอนวิชาลูกเต๋ายูเรเนียนนะคะซึ่งปกติเนี่ยเปิดสอนราคาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแต่อันนี้พิเศษจริงๆสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
โหน่าเรียนมากค่ะถูกมาก
นะคะ เรียนวันเสาร์นะคะเอ้ยเรียนวันอาทิตย์ขอโทษค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ยี่สิบเจ็ดตุลานะคะ ค่าเรียนแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทลูกเต๋าหาซื้อยากไหมคะอาจารย์
เก้าสิบเก้าบาทอ่า ไม่ยากสามารถดูใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยนะคะลูกเต๋าชุดหนึ่งก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทห้าสิบกว่าบาทแล้วแต่ร้าน
โอ้ได้เป็นวิชาชีพได้ด้วยหรือว่าเอาไว้เช็คก่อนเราเดินทางตอนเช้าก็ได้ ยังไงลูกเต๋าวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้สนใจมานะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า อาจารย์ท่านเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
ใช่เราเริ่มเรียน
ก็ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย
จ้ะเราจะเริ่มเรียนกัน สิบเอ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเอ่อ บ่ายสามโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
อ๋อ โอเคค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ เป็นวิชาลูกเต๋า คอร์สนี้ราคาพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังสมัครทันนะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจยังไงโทรมาที่เบอร์อาจารย์ขอเบอร์อาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะศูนย์หกสี่ เจ็ดเก้าห้า หกหกหกสองนะคะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ดิฉันอาจารย์จิราต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ดานิก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เช่นกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี